สวัสดีสาวๆสายฝอทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโป๊ตตัดสินใจเล่าเรื่องที่ตัวของโป๊ตเองไม่โอเคนะคะ ให้คุณคุณได้ฟังเป็นข้อมูลเอาไปคิดเอาไปปรับในชีวิตตัวเอง เป็นอุทาหรณ์เป็นวิทยาทานเป็นตัวอย่างจะดีไม่ดีไม่รู้แล้วแต่คนจะคิดแต่ละคนเลยนะคะ ให้คุณได้ฟังโป๊ตไม่โอเคกับเรื่องนี้และการกระทำตัวเองเลยนะคะ ตัดสินใจมาเล่าเพราะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นนานมากแล้วนะคะ ตอนนั้นโบเริ่มตัดสินใจคบฝรั่งเป็นแฟน แล้วก็คิดว่าฉันจะมีคู่ชีวิตเป็นชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ สิ่งแรกที่คิดเข้ามาในหัวเลย จากที่ดูข้อมูลผู้คนอื่นๆเยอะแยะคือฉันอายุน้อยตอนนั้นโป๊ตอายุ ยี่สิบ ปลายๆนะคะจำไม่ได้ว่า ยี่สิบ เท่าไหร่ประมาณช่วง ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ประมาณนี้โป๊ตก็คิดว่ามีสามีแก่กว่ารุ่นราวคราวพ่อก็โอเคแหละเพราะว่าไม่เห็นใครเขาตำหนิติติงติเตียนใดๆเลย แล้วไปอยู่ต่างประเทศเขาก็คงไม่ถือกันมานี่คือความคิดของโบ๊ทเองโดยที่โบ๊ทไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมาย ประกอบกับสมัยนั้นนะคะ คุณคิดเอาสมัยโบ๊ทมันมีอินเทอร์เน็ตแล้ว แล้วคนที่ก่อนก่อนโบ๊ทอ่ะเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีนะเขายิ่งไม่มีข้อมูลเยอะนะสมัยโบ๊ทเนี่ยข้อมูลก็ไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสามไงไม่มีใครเขามาทำ YouTube เล่าเรื่องประสบการณ์อะไรให้ฟังแบบนี้นะโบ๊ทก็ไม่มีข้อมูลว่าเราจะเลือกผู้ชายอายุเท่าไหร่แบบไหนที่เหมาะกับเรานะแล้วรสนิยมความชอบของโบ๊ทส่วนตัวโบ๊ทก็ไม่ได้อยากได้สามีรุ่นราวคราวคุณพ่อหรือแก่เป็นคุณตาคุณปู่ไม่ใช่ด้วยความที่ไม่มีข้อมูลและเห็นแล้วก็สรุปเอาเองว่าได้แหละพวกก็ตัดสินใจติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูดี ตอนนั้นโป๊ตก็ใช้ เอ็ม เอส เอ็น ของ Hotmail ในการแชทนะคะ มีผู้ชายคนนี้เข้ามา โดยส่วนใหญ่โป๊ตไม่ได้ทักใครก่อน โป๊ตออนไลน์เนี่ยก็จะมีผู้ชายทักโป๊ตมาพึบพับพึบพับเลยนะคะ ก็มีทั้งพวกสแกมสกามนั่นแหละ แต่สมัยนั้นโป๊ตก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นอะไรโป๊ตก็แค่ว่าเออเป็นผู้ชายทักเข้ามาเพราะเขาอยากจะคุยกับเรา แล้วก็ประเมินได้ว่าใครที่คุยเรื่องเซ็กเลย ใครที่คุยดี ใครที่คุยเหมือนจะจริงจังโป๊ตก็เลือกคนนี้ที่จะติดต่อกับเขา เพราะตัวเองคิดว่าจะคบกับเขาเป็นแฟนนี่แหละ ก็คุยกันอยู่สักระยะประมาณหนึ่งโป๊ตจำไม่ได้แชทกันทุกวัน เปิดกล้องด้วย คุยดี คุยดีมาก จนในที่สุดนะคะโป๊ตก็ตัดสินใจไปหาเขาที่บ้านเขา ในคืนวันหนึ่งโบ๊ทรอให้พ่อโบ๊ทอะกลับมาก่อนโบ๊ทไม่รู้หรอกนะว่าพ่อโบ๊ทอะเขาจะรู้ระแคะระคายไหมรู้แต่ว่าพ่อไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวพ่อโบ๊ทขับแท็กซี่กลับมาจอดพอพ่อกลับมาจอดปุ๊บประมาณคือห้าทุ่มเที่ยงคืนไปแล้วทุกวันเลยนะแต่โบ๊ทอะเดินทางไปหาเขาอยู่สามวันแล้วโบ๊ทก็รู้รู้แจ้งเห็นจริงเหตุผลที่โบ๊ทไม่ให้ใครเข้าบ้านเลยนะคะเพราะโบ๊ทไม่มั่นใจใครโบ๊ทจะไม่พาใครเข้าบ้านเด็ดขาดนะคะโบ๊ทเลือกที่จะเอาตัวเองไปเสนอให้เขาเหมือนกับที่มีคอมเมนต์ว่าว่าก็ไปเสนอให้เขาเองไปถึงที่เขาเองโอเคค่ะโบ๊ทโอเคโบ๊ทตัดสินใจทำแบบนี้คือเอาตัวเองไปที่ของเขาเพื่อที่จะไปดูว่าเขาโกหกไหมเขามีอะไรเขามีสิ่งของของผู้หญิงหรือใดๆที่บ้านเขาไหมความเป็นอยู่เขาอยู่ยังไงโป๊ก็ประมวลผลของโมเดลว่าเออการเงินเขาเป็นยังไงเขาปฏิบัติกับเรายังไงโป๊ไปหาเขาเขาอยู่ที่ไทยนะคะเขาอยู่ที่พหลโยธินอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเซ็นทรัลไปนิดนึงบ้านโบ๊ทอยู่สะพานใหม่เมื่อก่อนอยู่กับพ่ออยู่ที่สะพานใหม่ก็ขับรถมาไม่ไกลนะคะเขาอยู่บ้านเช่าเป็นบ้านไม้นะคะในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีบ้านเช่าอยู่ประมาณ สี่ห้า หลังเขาก็อยู่หนึ่งในนั้นค่าเช่าเขาก็ถามเขาแหละเดือนละหลักหมื่นอะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจำไม่ได้มีลูกติดสองคนเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาคนไทยเขาเล่าให้ฟังนะโป๊ไม่รู้หรอกว่าข้อมูลจริงจังแค่ไหนโป๊ก็ฟังแล้วโป๊ก็คิดในใจเชื่อได้เชื่อไม่ได้โป๊ก็ประมวลของโป๊อยู่นะแต่โป๊ก็ยังตัดสินใจเอาตัวเข้าแลกอยู่ดีนะคะโป๊ก็ไปหาเขาเขาก็บอกว่าเออฉันจะไม่ล็อกประตูเธอเดินเข้ามาได้เลยนะโป๊ก็ไปหาเขาก็เดินเข้าห้องนอนแน่นอนเข้าห้องนอนก็ต้องมีอะไรกับเขาโป๊ตัดสินใจแล้วไงแต่โป๊อะไม่ได้ชอบการมีอะไรเลยไม่ชอบมีเพศสัมพันธ์แล้วโดยเฉพาะตอนนั้นเนี่ยโป๊คิดว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานเป็นเรื่องไม่โอเคสำหรับตัวเองแต่ตัวเองทำเองยิ่งมีความรู้สึกฝังจิตฝังใจว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องร่างกายป้าโอ๊ตก็เลยมีการต่อต้านไงพอเขาอ่ะจะมีเพศสัมพันธ์กับป้าโอ๊ตเงี้ยโป๊ก็เจ็บไงพอเจ็บโป๊ก็บอกเขาว่าเอ้ยไอไม่ได้ไอไม่โอเคอันนี้คือเรื่องที่เป็นเรื่องนะคะก่อนที่จะมีอะไรกับเขาเนี่ยโป๊ก็ศึกษาข้อมูลเรียนรู้หาข้อมูลเพื่อป้องกันตัวเองไม่ติดโรคไม่ท้องโป๊ถามเขาก่อนว่ายูมีถุงยางอนามัยไหมถ้ายูไม่มีไอไม่ยอมมีอะไรกับยูเขาบอกไอมีไอเตรียมไว้แล้วป้าโอ๊ตก็เจอว่าเขาอ่ะขอถ่ายรูปตอนที่มีกิจกรรมกันโป๊ก็ไม่เข้าใจว่าจะถ่ายไปเพื่ออะไรก็ผ่านไปผ่านไปคืนแรกโป๊ก็ตื่นมาหกโมงเช้าขับรถกลับบ้านตลอดเวลาที่โป๊ติดต่อกับผู้ชายคนนี้นะคะไม่มี คนอื่นรู้นะ ไม่มีใครรู้ใครเห็น นี่คือแผนของโอ๊ตนะคะ ไปหาเขาตอนกลางคืน ไปถึงที่เขาเนี่ย พวกก็คิดของโอ๊ตไว้แล้วว่าไม่มีใครรู้ใครเห็น คนที่รู้สึกไม่ดีคือตัวเราเอง เราจะไม่มีคนอื่นที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ อยู่มาวันหนึ่งโบ๊ทลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ในบ้านเขาจ้า แล้วโบ๊ทอะต้องกลับมาเอาตอนสายๆ เขาก็บอกว่าอยู่เข้ามาได้เลย ไอจะไม่ล็อกประตูนะ ไม่มีคนอยู่ไง เราติดต่อกันทางอีเมลนะตอนนั้น เดี๋ยวคุณจะสงสัยว่า อ้าว ไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วติดต่อยังไง โบ๊ทก็อีเมลหาเขาบอกให้เขารู้ว่าไอลืมโทรศัพท์ไว้ อยู่เห็นไหม เขาก็บอกเออเขาเจอ เดี๋ยวเขาจะวางไว้ให้ตรงนั้นตรงนี้ ให้อยู่เข้ามาเอาได้เลย ไอจะไม่ล็อกประตู โบ๊ทกลับไปตอนสายแล้วไง เพราะตอนสายเนี่ยแม่บ้านมาทำความสะอาด โบ๊ทเจอแม่บ้าน โบ๊ทก็รู้สึกไม่ดีแล้วอะ เพราะว่าโบ๊ทมาหาผู้ชายที่เป็นฝรั่งแก่ เราคิดของเราคนเดียวเลยนะ แม่บ้านเขาจะคิดไม่คิดเราไม่รู้ ตอนนั้นเราคิดก่อนเลยว่าตายแล้ว แม่บ้านเห็นเรามาหาฝรั่งมาหาผู้ชาย แล้วเขาต้องคิดแน่เลยว่าเราอะเป็นผู้หญิงไม่ดี เป็นผู้หญิงบริการหรือเปล่า อันนี้ก็คิดไปเรื่อยของเรานะ แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร ก็เจอแม่บ้านหลังจากที่ขึ้นไปเอาของมาแล้ว ไปเอาโทรศัพท์มาแล้วก็เราจะกลับ ก็เลยนึกว่า อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็คุยกับแม่บ้านแล้วกัน สืบ <laughs> พวกก็ถามแม่บ้านว่าแม่บ้านทำความสะอาดที่นี่นานหรือยัง ทำความสะอาดห้องไหนบ้าง แม่บ้านก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนอะไรอย่างงี้โป๊จำไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็ทำความสะอาดทุกห้องแหละ รวมถึงห้องของผู้ชายที่โบน่ะมาหาเขาด้วยโบก็จัดการถามต่อเคยเห็นเขามีผู้หญิงมาไหม แม่บ้านก็บอกว่าเคยมีอยู่คนเดียวที่มาบ่อยๆ เขาก็พูดถึงลักษณะของผู้หญิงให้ฟัง โบก็เลยประเมินว่าลักษณะเหมือนกับเมียเก่าที่เขาเล่าให้ฟังว่าเลิกกันไปแล้ว ซึ่งโบก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเลิกกันไปแล้วจริงหรือไม่จริงประการใดไม่รู้เลยนะคะ โบก็พยายามจะสร้างภาพให้ตัวเองนะ คือเรามีความรู้สึกไม่ดีในใจแล้วบอกว่าเออเนี่ยมาหาเขามาติดต่อเขาเรื่องธุระสร้างสร้างภาพสวยๆนะซึ่งแม่บ้านเขาจะเชื่อไม่เชื่อหรือเขาจะคิดเป็นอะไร อันนี้โป๊ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็สร้างภาพสวยๆของเราไว้ก่อน พอเราได้ข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็แยกนะคะ เราก็บอกอ๋อขอบคุณค่ะคุณป้า แล้วโป๊ก็กลับไป ตอนนั้นภาษาอังกฤษก็สื่อสารได้ดีนะ แต่การพูดอะฝรั่งเขาจับไม่ได้ในครั้งแรกๆโป๊ต้องพูดถึง ห้าหก ครั้งกว่าเขาจะจับได้ เป็นการพูดแบบไทยๆธรรมดานะคะ แต่รู้ภาษาอังกฤษเก่งอะแต่พูดไม่ได้เรื่องว่างั้น คืนต่อมานะคะ ก็ไปอีก แต่ไม่ได้ไปต่อเนื่องกันนะ ก็มีเว้นระยะห่าง ก็ไปอีก พอไปอีกเนี่ย ครั้งนี้เนี่ย ก็มีอะไรกับเขาไม่ได้อีกเหมือนกัน เขาตื่นกลางดึก โบก็ถามเขาว่าอายุจะไปไหนหรอ คือเหมือนกับแบบให้เรานอนคนเดียวอย่างเงี้ย เขาบอกอ๋อเขาจะไปนอนห้องลูก ก็แล้วแต่พอตอนเช้ามาเนี่ยโป๊ก็มีคิดแผนการแล้วว่าโป๊อยากจะจับผิดว่าเขามี อะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าจะมีใครมาหาเขาระหว่างวันไหมพวกก็ตื่นแต่เช้าเลยออกไปซื้อเดินออกไปนะไปซื้อหมูปิ้งข้าวเหนียวปิ้งเอามาให้เขากินกันเขาก็ตื่นมาเขาบอกอ้ายูตื่นแต่เช้าจังเลยก็คุยปกตินะลูกๆก็อยู่ในบ้านพวกก็พยายามจะทำความสนิทนะพยายามมากเพราะว่าเข้ากับเด็กไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงเราไม่ใช่คนรักเด็กไงอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่าเกี่ยวข้องกับลูกยังไงนะคะเขาก็กินหมูป้งหมูปิ้งกันแล้วพอถึงเวลากลับโบก็บอกอ่ะไอกลับแล้วนะแล้วโบก็นึกในใจเขาจะเอื้อนเอ่ยยื่นเงินให้เราไหมที่เราเอาเงินเราไปซื้อข้าวของอะไรเขาไม่นะคะโบ๊ทอะคุยกับเขาตั้งแต่แรกๆว่าโบ๊ทตกงานอยู่ช่วงนั้นนะเขาก็รู้ว่าเราตกงานแล้วเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะเขาก็ไม่เสนอเอื้อนเอ่ยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่คิดเอาไว้ในใจว่าผู้ชายคนนี้เรื่องการเงินน่าจะขี้เหนียวหรือเปล่าอันนี้โป๊ก็คิดประมวลของโป๊เองในหัวนะเขาเป็นคนที่รูปร่างดีดูดีนะคะแก่แล้วอะแต่ดูดีคือแก่แก่กว่าพ่อโป๊อีกอะตอนนั้นเขาน่าจะหกสิบกว่าแล้วแล้วโป๊ได้ยี่สิบกว่ายี่สิบปลายๆนะอันนี้ก็ผ่านไปครั้งสุดท้ายที่โป๊มาคือสามครั้งแล้วไม่ไปหาเขาอีกเลยนะคะครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะมีอะไรกับโบ๊ทอีกแหละแต่โบ๊ทไม่ได้ไงโบ๊ทเจ็บก็ไม่โอเคแล้วกลางดึกลูกชายเดินเข้ามาในห้องแล้วก็มาเจอโบ๊ทนอนอยู่ในห้องลูกชายก็ไม่โอเคลูกชายอายุสิบขวบกับอีกคนนึงไม่ถึงสิบขวบลูกชายก็ไม่โอเคลูกชายบอกทำไม daddy มีคนนี้เข้ามาในห้องโบ๊ทก็รู้สึกแย่เข้าไปอีกอะว่าเอ๊ะเราตกลงเราทำอะไรอยู่เราเป็นอะไรสถานะเราคืออะไรกับเขาโบ๊ทก็ไม่พูดอะไรอีกแล้ววันนั้นโบ๊ทก็ไม่รีบกลับหาข้ออ้างอยู่ว่าเอ๊ะจะอยู่ยังไงวะตอนกลางวันให้อยู่แบบสายๆได้อย่างเงี้ยแล้ววันนั้นนะประวัติเจอเรื่องเขาก็พูดถึงว่าเขาอะไม่ออกไปไหนเพราะเขามีผ้าต้องรีดมีเสื้อผ้าชุดนักเรียนของลูกต้องรีดคือคุยกันพวกก็หาเรื่องนะว่าเออวันนี้อยู่จะไปไหนยังไงไหมเผื่ออยากจะแบบติดสอยห้อยตามไปด้วยก็พยายามหน้าด้านหน้าด้านไว้นะนึกแบบกูต้องหน้าด้านบอกเลยว่าการกระทำครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจคบกับฝรั่งไงแล้วเป็นฝรั่งคนแรกที่คบไงสิ่งที่ตรงสเปคคือเขาเป็นคนอังกฤษเท่านั้นนอกนั้นคือไม่โอเคเลยเป็นประสบการณ์ที่เอาตัวเข้าแลกและเรียนรู้ได้เยอะมากว่าความคิดของเราเนี่ยไม่ถูกต้องในในความคิดของเรานะไม่ถูกต้องนะคะอ่าเรื่องต่อคือเขาก็ไม่ไปไหนเขาก็บอกเขามีผ้าที่จะต้องรีดผมก็เลยนำเสนอตัวเองว่างั้นฉันอยู่รีดผ้าให้เธอก็แล้วกันเขาก็บอกหรอจริงหรอได้หรอได้ก็ตอนสายๆในระหว่างที่พวกก็รีดผ้าอยู่นั้นมีคนเคาะประตูข้างนอกเขาก็เดินไปดูมันก็มีช่องส่องนะแล้วเขาก็ไม่เปิดผมก็บอกอ้าวทำไมอยู่ไม่เปิดบอกอ๋อใครก็ไม่รู้ไอ้ไม่รู้จักสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเป็นผู้หญิงจ้ะเขาก็พูดภาษาอังกฤษแบบสำเนียงที่ไม่ได้ได้ได้ดีนะเขาก็ไม่ยอมไปเขาก็เคาะเคาะแล้วก็เปิดบอกว่าเอาแล้วไม่ล่ะเอาแล้วไม่ล่ะนึกในใจนะก็ยังไม่พูดอะไรก็รีดผ้าไปแต่ว่าหูนี่ตานี่เปิดกว้างมากเขาเคาะอยู่ สักพักใหญ่ๆนะ ผู้ชายคงรำคาญ ก็ไปเปิดประตูกะว่าตัวเองจะออกไปเคลียร์ข้างนอก ปรากฏว่าผู้หญิงมีแรงเยอะกว่า ผลักเข้ามาเลยจ้า ผู้หญิงแก่กับป้าโอ๊ตนะ น่าจะอายุราวๆ สี่สิบ ขึ้นไปถึง ห้าสิบ เขาก็ยื้อกันยื้อกันผู้ชายก็จะให้ออก ผู้หญิงก็ไม่ยอม ผู้หญิงเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ทันที ผู้หญิงบอกว่าน้อง น้องอย่าไปเชื่อมันนะไอเนี่ย มันหลอกลวง มันอะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนที่มีอะไรกัน แล้วเอาไปลงในอินเทอร์เน็ต ปวดนึกในใจ ตายแล้วกู <laughs> ตายแล้วกู แล้วเขาก็ยื้อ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 กันอยู่สักพักหนึ่งอะแล้วผู้ชายก็ชนะไง ผู้หญิงก็หลุดออกไปนอกห้อง แล้วเขาก็ไปเคลียร์กันยังไงหรือเปล่านี่โป้ก็ไม่รู้แหละ สักพักหนึ่งผู้ชายก็กลับมาแล้วก็มองหน้าเขาไม่ได้พูดอะไร ผู้ชายก็บอกโอ้ยโอเคยูไม่มีอะไร แต่ในช่วงที่เขายื้อกันเนี่ย ผู้หญิงอ่ะมาเพื่อบอกให้ผู้ชายอ่ะลบภาพและวิดีโอเขาออกที่อยู่ในคอมพิวเตอร์อันนี้คือสิ่งที่โบ๊ทเจอมานะโบ๊ทจำได้ว่ามีอยู่คืนหนึ่งอ่ะโบ๊ทก็คิดเหมือนกันไงเขาถ่ายรูปตอนที่เรามีกิจกรรมกันอ่ะของป้าโอ๊ตอ่ะไปสองรูปแล้วป้าโอ๊ตบอกเขาว่ายูต้องลบออกไอไม่โอเคคือมาคิดของโบ๊ทก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะมานะกลางดึกคืนนั้นน่ะโบ๊ทอ่ะหยิบกล้องของเขาแอบย่องเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็พยายามลบตอนนั้นนะโบ๊ทก็ยังไม่รู้เรื่องกล้องยังใช้ไม่เป็นเข้าฟังก์ชันไม่เป็นโบ๊ทก็หารูปไม่เจอไงพอตอนเช้าโบ๊ทก็เลยบอกเขาว่าไอขอ you รูปที่ you ถ่าย I อะลบออกได้ไหมเขาก็บอกได้ I ลบไปแล้ว I ไม่ได้เก็บไว้โบ๊ทก็ไม่รู้หรอกว่าลบจริงไม่จริงอ่ะอันนี้ผ่านมาแบบยี่สิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่เคยเห็นภาพตัวเองในออนไลน์นะโชคดีไปเพื่อนโบ๊ทคนหนึ่งอ่ะเขาก็มีสามีเป็นอเมริกันเหมือนกันเขาเล่าว่าสามีไปเจอภาพเขาเนี่ยอยู่ในเว็บโป๊แล้วก็ทะเลาะกันยกใหญ่ดีที่สามีฟังเหตุผลเพื่อนโบ๊ทบอกว่า you ดูดีๆสิว่ามันใช่ I ไหมมันเป็นภาพตัดต่อ I ไม่ได้ไปทำอะไรแบบนั้นอันนี้ก็โชคดีไปนะมาต่อเรื่องโบ๊ทก็คือหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นมาแล้วเนี่ยโบ๊ทก็คิดแล้วก็คำนวณอะไรหลายๆอย่างแบบเอ้ยไม่โอเคเลยอะน่ากลัวมากเลยอะสิ่งที่เราคิดอะไม่ใช่แล้วอะแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะคะในในระยะเวลาสามวันที่ไปหาเขาเนี่ยแหละโบ๊ทจำไม่ได้ว่าวันไหนเกิดอะไรแบบไหนนะมีอยู่วันหนึ่งเขาก็เดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตโบ๊ทก็อยากรู้ไงว่าเขาจะทำอะไรแบบไหนยังไงโบ๊ทก็ตามเขาคือเอาตัวเข้าแลกและหน้าด้าน <laughs> ก็ตามเขาไปลูกๆก็ไปด้วยไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เดินข้ามถนนข้ามสะพานลอยไปไม่ไกลเท่าไหร่พอไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็ซื้อข้าวของแล้วเขาก็บอกโอ๊ต I ลืมเอากระเป๋าตังมา you มีตังไหม I ขอยืมตัง you ก่อนแล้วเดี๋ยวจะคืนให้โบ๊ทนึกในใจ อ้าวอะไรวะ ขอยืมตังค์ทั้งๆที่รู้ว่าเราก็ตกงานเนี่ยนะ แล้วถ้าเราไม่ได้คืนล่ะ เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะ แล้วเราก็ตกงานอยู่ด้วย โป๊ตมีเงินในกระเป๋านะ แต่โป๊ตตัดสินใจปฏิเสธโป๊ตบอกว่า I มีไม่ถึงร้อยเลย เขาจะยืมห้าร้อย I มีไม่ถึงร้อยเลย you เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้น you รอที่นี่ก่อนอยู่กับลูก I ก่อน เดี๋ยว I ไปกด เอ ที เอ็ม อันนี้ก็คือจบนะเขาก็ไปกด เอ ที เอ็ม ได้อะแล้วเขามาเอื้อนเอ่ยยืมเราอะแล้วหลังจากนั้นป๊กก็ไม่ติดต่อเขาอีกเลยเป็นเดือนนะคะ จนกระทั่งคืนวันหนึ่งเขาก็ส่งข้อความส่งวิดีโอ ส่งวิดีโอขึ้นมาเลย เพราะว่าโป๊ตฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย ที่เคยเล่าไว้แล้วว่าโป๊ตรู้จักผู้ชายต่างชาติจากการฝึกภาษาอังกฤษโป๊ตวิดีโอคอลกับทุกคนวิดีโอแชทอะเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มือถือไงคอมพิวเตอร์ คนนี้ก็ขึ้นมา คือในระหว่างที่โป๊ตแชทเนี่ยคนที่บ้านเขานอนกันหมดแล้วไงไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายไงคุณคุณฟังอยู่คุณจะสงสัยว่าอ้าวแล้วไม่รู้หรอคอมพิวเตอร์โบ๊ทเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องส่วนตัวอยู่ข้างล่างหน้าบันไดบ้านเลยแล้วโบ๊ทแชทผู้คนก็น่าจะรู้จะเห็นบ้านแต่เขาไม่ยุ่งกันแล้วตอนที่โบ๊ทวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทุกคนจะขึ้นบ้านนอนกันหมดแล้วไงพ่อโบ๊ทก็ไปทำงานยังไม่กลับอย่างเงี้ยขับแท็กซี่นะโบ๊ทก็คุยกับเขาปกติธรรมดาเขาก็ถามว่า you ยังรัก I อยู่ไหมโบ๊ทก็บอก I ไม่ได้รัก you หรอกแต่ I อะรู้สึกดีกับ you เหมือนเดิมเขาก็บอกว่าถ้า you รู้สึกดีกับ I อยู่เหมือนเดิมเนี่ย you ต้องพิสูจน์โดยการที่มาหา I คืนนี้สิโป๊ตคิดประมวลผลหลายๆอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นโป๊ตบอกว่าไม่ล่ะ I ไม่ไปแล้วเขาก็ปิดวิดีโอไปก็ไม่ได้คุยกันอีกก็ผ่านไป สองสาม วันโป๊ตก็ประมวลผลครั้งสุดท้ายว่าเอาละคราวนี้ทีเด็ดเลยที่โบ๊ทคิดของโบ๊ทโบ๊ทก็ส่งข้อความไปหาเขาในระหว่างที่โบ๊ทนั่งอยู่บนสองแถวจำได้ไปไหนสักที่หนึ่งไปสมัครงานหรืออะไรนี่แหละโบ๊ทก็ส่งข้อความหาเขาว่า I อะพร้อมแล้วที่จะไปใช้ชีวิตอยู่กับ you I จริงจังกับ you แล้ว you ล่ะจริงจังกับ I ไหมถ้า you จริงจังกับ I เอานัดเวลากัน you ไปคุยกับพ่อ I โอเคไหม <laughs> เขาตอบมาว่า I ไม่โอเคกับ you เพราะว่าลูกสองคนเขาไม่ชอบ you เขาชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งมากกว่าเป็นไงเขาคบซ้อนเขาคบซ้อนจริงไม่จริงโบ๊ทไม่รู้อะแต่โบ๊ทรู้หรอกว่าเขาไม่ได้จริงจังกับโบ๊ทแล้วโบ๊ทก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาคืออะไรอะที่เรามีอะไรกันเนี่ยเขาตอบกลับมาว่า I นึกว่า you ก็แค่อยากมานอนกับ I เฉยๆไง I ก็แค่อยากมีอะไรกับ you ไงแต่ปัญหาคือ I มีอะไรกับ you ไม่ได้ไงถ้า I มีอะไรกับ you ไม่ได้ I ก็ไม่อยากมี you ในชีวิตเหมือนกันไงเป็นยังไงล่ะ <laughs> นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้โบ๊ทน่ะรู้อะไรขึ้นมาเยอะเลยจากผู้ชายคนแรกเลยนะทำให้โบ๊ทเนี่ยเปลี่ยนความคิดทุกสิ่งที่เคยมีแล้วก็ตัดสินใจรู้จักกับผู้ชายคนนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เล่ามาเกิดขึ้นเอาตัวเข้าแลกเอาความหน้าด้านเข้าสู้ <laughs> ทำให้โบ๊ทตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชาติไหนก็ตามฉันจะไม่มีอะไรกับเขาก่อนแต่งงานฉันจะไม่เลือกผู้ชายแก่ <laughs> อันนี้ก็คือที่ไปที่มานะคะทำไมโบ๊ทถึงมีความคิดอย่างที่คุณได้ฟังในช่องโบ๊ทที่โบ๊ทคุยเล่าแนะนำทั้งหมดในช่องนี้นะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกคนแรกเลยนะคะ ส่วนผู้ชายเลวโบ๊ทมีคุยเอาไว้แล้วคนก็มาฟังกันเยอะแยะเลยนะคะ ผู้ชายเลวอันนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายที่แก่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แก่เท่าพ่อ แล้วก็เป็นผู้ชายที่โบ๊ทไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขานะ แต่เพราะโบ๊ทอยากรู้อยากลองนะ <laughs> ก็ไปฟังดูนะคะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เอาข้อมูลของโบ๊ทเนี่ยไปคิดวิเคราะห์พิจารณาในการติดต่อกับผู้ชายที่คุณกำลังติดต่อกับเขาหรือคนที่คุณกำลังจะตัดสินใจติดต่อกับเขาหรือทำอะไรก็ตามในชีวิตคุณที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายต่างชาตินะคะบาย สวัสดีค่ะ